ตอนนี้กำลังเข้าชุมแพนะคะ
เอาอันนี้พอแก
นี่นะคะกำลังเข้า
เราจะไปเที่ยวไหนคะ
ไป เที่ยว ถ้ำค้างคาวค่ะ
นอนนอนวิ่งนอน
ตอนนี้ออกจากชุมแพมาแล้วนะครับ ถึงสามแยกนะครับ ถ้าตรงไปจะไปเข้าสู่ภาคเหนือนะครับ ไปเพชรบูรณ์นะครับ ส่วนเลี้ยวขวาเราจะไปที่เป้าหมายของเรา จะไปที่ภูผาม่านนะครับเลี้ยวขวาไปทางเมืองเลยนะครับ อย่างนี้อีกประมาณสิบกิโลครับก็จะถึงถ้ำค้างคาวครับ
กำลังจะถึงแล้วค่ะ
กำลังจะถึงแล้วค่ะ
เรากำลังไปไหนไปนี่นะ
ไปถ้ำค้างคาว
เอาข้างทาง
มันมืดไหม
ก็ต้องดูค่ะ ต้องดูก่อน
มีเป็นร้านตัว
เป็นโอ้โหมันมีเป็นล้านตัวเลยเหรอคะ มีค้างคาวแม่ไก่ได้
ทำโทรศัพท์ได้ไหม
แม่ไก่ค้างคาวอะไรคะค้างคาวตัวเล็กค้างคาวตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
โอ้มันมีแกมันก็จะ
ว้าว
โอ้มันมีแกมันก็ถือถ่ายมัน
บ้านเราเรียกอะไรคะ อีเกียใช่ไหม
ถ่ายที่ถ่ายมาเห็นตัวตัวยังไงยังแกมหรอกวัน
แต่
บ้านเราเรียกว่าอะไรคะ
อีเกียใช่ไหมคะ
เกียร์
แต่ถ้าคนในเมืองสักหน่อยก็จะเรียกค้างคาวใช่ไหมคะ
เอา ก็ยัง กินกันกินกัน
ค่ะค้างคาว
ค้างคาว
ว้าว
แม่นแม่น
หรือว่าบ้านแถวนี้เขามีกำไรมากนะ
โอเค
เพราะว่าเขาอยู่แหล่งท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับครับ
ใช่ค่ะมาอยู่ในท่องเที่ยวก็มาทำอาหาร
โอ้โหทำร้านอาหารก็มีด้วย นี่เห็นร้านอาหารผมนะคะ เป็นบ้านคนปะมันมีกำไรกำไรชีวิตคนเดียวนี้ <laughs> ในยุคกับธรรมชาติ
แม่อยู่ตรงเขา
เป็นคนในพื้นที่ โอ้ในยุคภูเขาสวยๆสวยๆบอกว่ามีได้เที่ยวภูเขาด้วย
พ่อมาวิ่งแล้วสิเนี่ย
พ่อเจนบอกว่าพ่อมาวิ่ง
โอ้บรรยากาศเลิศมากดีมากเลย
มาวิ่งแล้วมันอากาศ เช้าแจ่มใสมีโม
โอ้โหเช้าแจ่มใสมีหมอก โอ้
ไม่ใช่มันออกแล้ววะเนี่ย
ภูผาม่าน
มาว่ามันออกแล้วนะเนี่ย
มันยังไม่เข้า
ใหญ่แห้งค่ะ ตามตรงหน้าเลย โอ้
เร่งเลยป๊าป๊า
มีที่มันออกมันจะออกแถวนี้แหละเนี่ย
ต้องรออีกสักนิดนึงมืดมืด ที่สองนะคะ
หนึ่งถ่ายไปเนี่ย
นี่ถ้ำค้างคาวถึงแล้ว
นี่มันจะออกจากตรงนี้เลย
อ๋อ มันจะออกจากตรงรูรูนี้นะคะสิออกจากตรงหู้นี้นะคะ
หนูว่ามันยังไม่ได้
เอารอบมันก่อน
มันจะออกตรงรูนะ
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว
สีถามตำรวจ
มีวิวให้
สีถามอสม
ไปนี่
สีถามเธอก่อน
ถึงแล้วค่ะ โอ
ถามเธอก่อน
้วิวสวย วิวสวย
ได้ลงเลย
ลงได้เลยค่ะ ถึงแล้ว นะคะ วิวรอบข้าง ก่อนที่จะลงเล็กหน่อยกันไร ทุกคนปิดแมสหมดเลย เที่ยวยุคนี้ต้องปิดแมส
ถึงถ้ำค้างคาวแล้วนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศรอบๆใน ถ้ำค้างคาวนะครับ อยู่อำเภอภูผาม่านนะครับ ประมาณห้าโมงครึ่ง นะครับค้างคาวจะออกจากถ้ำนะครับ เพื่อจะไปหากิน นะครับ เดี๋ยวจะรอรอเวลาสักหน่อยนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสัก ยี่สิบนาที นะครับ เซลฟี่หน่อยสิเรา มามาไปนี่มาแม่มา
ว้าว เร็วเลยทีนี้เร็วเลย
โอ้โห
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
โอ้ไหลเหมือนน้ำเลย ไหลเหมือนน้ำเลย ไหวเลยค่ะ บินวูหูออกมาจากรูถ้ำ ออกมาจากรูถ้ำเลยคนละโอ้ โอ้มา โอ้โหแบบนี้เห็นไหมคะโอ
มาอย่างแรงมาอย่างแรง้
มาอย่างแรงเลยแบบนี้บอกว่ามาอย่างแรงเลย วู
โอ้โ
้
โอ้วันนี้ชัด
ห
อันนี้ชัดเลยแบบนี้บอกชัดเลยใช่ไหมคะว้าว
เลย
โอ้โห เวลา ปุ๊บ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 มุดป่ามาเลยเนี่ย มุดป่ามาเลยโอ้โห สวยสวยสวย
แสดงว่าช่วงแรกๆมันไม่ค่อยออกเยอะเนาะ
ใช่ใช่เพิ่งออกตอนนี้แหละ มันเป็นสายน้ำเลย โอ้เป็นสายน้ำเลย
ก็เดินไปอีก
โอ
มีเยอะเหมือนเหมือนเหมือน
้ มีเยอะหมื่นๆเลยไม่ใช่ล้านเลยเหรอลูกหลายล้านเลยป๊าป๊าบอกว่าหลายล้านตัว
หลายล้านหลายล้านตัวเนาะ
โอ้เป็นงูเลย โอ้
ไม่รู้ว่าไปหากินไหนเนี่ย
โอ้ โล่งโล่งไรเลยก็สิ <laughs> หรือมันจะหมดเลยอ่ะ
อืม
โอ้บินต่ำแล้วหนุ่มบินต่ำแล้วลงต่ำแล้ว ทำค้างค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ว้าวถ้ำค้างคาว ว้าวสวยมากเลย โอ้สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ดาว Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป โอ้ออกมาจากรูนี้เอง ออกมาจากรูนี้เองค่ะ ฝากด้วยนะคะ